เราจะเจรจาก่อนถึงเส้นตายวันที่หนึ่งสิงหาคม
คือถ้าเทหมดหน้าตักเนี่ยไม่คุ้มแน่ๆครับ โอกาสมันจะมีไหมใน ยี่สิบ วันเนี่ย โอกาสมันมี แต่มันก็ยาก ใครให้ข้อเสนอเขาดีที่สุด อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจยากของเราไปอีกขั้นหนึ่งในการเจรจา
ตอนนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยไทยเราถูกตั้งไว้ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับภาษีตอบโต้จากสหรัฐนะครับโดยที่ทีมไทยแลนด์ของเราเนี่ยยังคงยืนยันอยู่ว่าเราจะเจรจาก่อนถึงเส้นตายวันที่หนึ่งสิงหาคมและมีการส่งข้อเสนอใหม่ไปครับเป็นการลดภาษีสินค้าที่จากสหรัฐเนี่ยนำเข้าไทยเนี่ยอยู่สักนับพันรายการ
อืม
แล้วก็เป็นรายการที่เราเองเนี่ยก็มี เอฟ ที เอ กับหลายประเทศแล้วก็มีอยู่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายการสินค้าที่เราขอเก็บเอาไว้เพื่อปกป้องสินค้าภายในประเทศส่วนมากก็จะเป็นหมวดสินค้าเกษตรแต่บังเอิญบังเอิญว่า
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทรัมป์นั่นแหละ concern เรื่องนี้นะครับ
อืม
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของทรัมป์กันหน่อยนะครับคือนี่เป็นโพสต์ผ่าน Truth Social ของทรัมป์นะครับก็ทรัมป์ก็โพสต์บอกว่าเมื่อสักคืนเนี้ยเมื่อคืนที่ผ่านมาทรัมป์บอกว่าตามจดหมายที่ส่งไปยังประเทศต่างๆเมื่อวานนี้นอกเหนือจากจดหมายที่ส่งไปในวันนี้พรุ่งนี้และในช่วงเวลาสั้นๆต่อจากนี้ไม่รู้จะส่งอีกกี่ฉบับนะภาษีศุลกากรจะเริ่มชำระในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆจนถึงวันที่ดังกล่าวและจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ
กล่าวอีกนัยยะหนึ่งเงินทั้งหมดจะครบกำหนดชำระตั้งแต่หนึ่งสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปโดยจะไม่มีการต่ออายุใดๆขอขอบคุณที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้
คือก่อนหน้านี้ทรัมป์บอกว่าคุยได้ก่อนหนึ่งสิงหาใครอยากคุยเข้ามาคุยนะแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนโพสต์ว่า ไม่ต้องคุยเดี๋ยวขึ้นแน่
เขาเปลี่ยนรายวันอยู่แล้วเขาอาจจะยิ่งเร่งเกมบีบก็ได้คุณจิมมี่นี่
คือ
แล้วก็โพสต์อีก
อาจจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นอ่ะอยากให้เราวิ่งเร็วหน่อยนะครับ
เออ นี่
มีอีกอันนี้หลังจากโพสต์เมื่อสักครู่นี้โพสต์มาอีกคือถ้าคุณผู้ชมเข้าไปดูโพสต์ทรัมป์ก็ติดโซเชียลพอสมควรนะโพสต์เยอะมากผมก็ไปคัดๆมาว่าท่านโพสต์อะไรบ้างตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
คือทางด้านของทรัมป์โพสต์เขาบอกว่าพรุ่งนี้เช้าการคำว่าพรุ่งนี้เช้าของเขาคือกลางคืนที่เราจะนอนคืนนี้เพราะว่าเขาโพสต์ในช่วงเย็นของเขาซึ่งเป็นกลางดึกของเรานะครับทรัมป์บอกว่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะเปิดเผยรายชื่อประเทศที่เกี่ยวข้องกับการค้าอย่างน้อยเจ็ดประเทศและในช่วงบ่ายเราจะเปิดเผยรายชื่อประเทศเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งขอขอบคุณที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้หมายความว่าคืนนี้มาลุ้นกันครับมันจะมีอีกหลายประเทศเลยที่โดนแต่ว่าประเทศที่ถูกส่งจดหมายมาแล้วหนึ่งในนั้นคือไทยเนี่ยที่ทรัมป์เองก็โพสต์ลงในโซเชียลเลยเป็นจดหมายส่งตรงถึงว่ารักษาการนายกเราเนี่ย เรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวมีอย่างน้อยอีกเจ็ดประเทศและเหมือนประมาณว่ารอเซอร์ไพรส์หน่อยว่าอีกกี่ประเทศจะมีรายชื่อโผล่ขึ้นมานะครับทั้งหมดตรงนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในความท้าทายและกันของทางด้านของการเจรจาของทีมเราแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางด้านผู้เชี่ยวชาญแล้วกันนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยถึงความท้าทายของการเจรจาภาษีทรัมป์ต่อจากนี้แล้วก็มีความเสี่ยงที่ไทยเราเนี่ยอาจจะไม่ได้บรรลุเป้าหมายในการเจรจานะครับเราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิชผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศและอาเซียนอยู่กับเราในช่องทางซูมนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ
ครับ
<laughs> อาจารย์ก็มีภารกิจหลายภารกิจเลยวันนี้ก็ให้เกียรติสละเวลามาในรายการ THANTALK เรานะครับ
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์หัวเราะ
ต้องถามอาจารย์แบบนี้ก่อนครับว่ามันจะการเจรจาแบบเทหมดหน้าตักที่เราพยายามทำอยู่ตอนนี้ถามอาจารย์คำเดียวเลยว่าคุ้มหรือเปล่ากับการเจรจาแบบนี้ครับในมุมมองของอาจารย์ฮะ
คือถ้าเทหมดหน้าตักเนี่ยไม่คุ้มแน่ๆครับ
อืม
อืม
เทเท่าที่จะจะเทได้นะครับ เอ่ออย่างเช่นกรณีของภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้ต้องบอกเป็นเป็นถ้าเปิดแบบทั้งหมดเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราตายแน่ๆ
ครับ
ภาคเกษตรเจ๊งแน่นอนครับ เกษตรกรร้องจากแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเปิดศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แต่มันเป็นราย sector เท่านั้นเอง
ครับ
ถ้ามากกว่านี้ก็คงไม่ไหวนะครับ แต่ผมว่ามองแบบนี้ว่า
ครับ
เอ่อ นอกจากจะศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยบางทีอาจจะต้องไปดูเรื่องของเพราะศูนย์เปอร์เซ็นต์มันเป็นเรื่องการค้าใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะต้องไปดูเรื่องของเอ่อแนวทางอื่นๆที่เราจะ ตอบโจทย์เขาว่าเช่นเรื่องของการไปลงทุนด้วย
อืม
นะการไปลงทุนอเมริกา ด้วย เพราะว่าสหรัฐเนี่ยเขา
ครับ
เขาก็ต้องการเงินเข้าไปลงทุนในบ้านเขา
อือฮึ
แนวคิดก็คือว่าหลักคิดก็คือว่าแล้วเราเราเนี่ย สินค้าอุตสาหกรรมที่เราส่งออกไปอเมริกานะเป็นไปได้ไหมที่เราจะคุยกับผู้ส่งออกที่มีศักยภาพมีเงินทุน แล้วก็บอกสนใจไหมไปลงทุนในอเมริกา
อืม
ประเด็นนี้ก็อาจจะเกิดคำถามว่าแล้วเราได้อะไร เราก็จะได้กลุ่มที่เป็นห่วงโซ่การผลิตที่เป็น เอส เอ็ม อี ในบ้านเราเนี่ยส่งไปโรงงานเราที่ไปตั้ง ฐานการผลิตใหม่ที่อเมริกา
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นกรณีของ โรงงานเกษตรแปรรูปไปทำเรื่องของอาหารแห่งอนาคต ซึ่งก็จะทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารแห่งอนาคต แล้วก็ไปทำเป็นสารสกัด ซึ่งเป็นสารสกัดที่เกิดจากสินค้าเกษตร
อืม
ค่ะ
เมืองร้อน ซึ่งประเทศเราก็เป็นเมืองร้อน
ครับ
เพราะนั้นสิ่งที่เราจะได้เราก็จะได้ส่งวัตถุดิบสินค้าเกษตรไปไปสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับ อันนี้แนวทางมันคือมันมันคงไม่สามารถจะ ไปพูดทางใดทางหนึ่งที่ให้เข้ามาสนใจได้ ผมกำลังจะเสนอแล้วก็แชร์ไอเดียว่าก็เป็นทั้งเรื่องของการ ให้เขาสินค้าเข้ามาแล้วเราก็ไปลงทุน ในบ้านเขาด้วยอะไรประมาณนี้
ครับ
อืม
หลายท่านอาจสงสัยว่าครับเชิญครับ
อาจารย์ครับ ครับอาจารย์ครับผมสอบถามอีกเรื่องหนึ่งคือการที่ไทยเราเนี่ยไปร่วมประชุม BRICs มาล่าสุดแล้วอีกหนึ่งท่าทีของทรัมป์ที่เขามีการประกาศออกมาว่าใครสนับสนุน BRICs แล้วก็มีการตอบโต้สหรัฐเนี่ยก็อาจจะโดนเก็บภาษีเพิ่มขึ้นอีก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มองว่าเป็นความเสี่ยงที่เราจะเจรจาไม่สำเร็จหรือไม่อย่างไรครับอาจารย์
ก็มีส่วนครับมีส่วนผมเนี่ยวิเคราะห์อย่างนี้นะครับว่านอกจากเราจะทำข้อเสนอดีๆให้เขาแล้วเนี่ย ไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับไปพยายามเคลียร์เรื่องเรื่อง BRICs
อือฮึ
ไปพยายามเคลียร์เรื่องของเอ่อมาตรการที่ไม่ใช่ภาษี ที่เราเนี่ย ถูก สหรัฐเนี่ยมองว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในการตรวจในการตรวจสินค้าเกษตรเนี่ยมันเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ปลอม
อืม
Fake Scientific Data ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ปลอมคล้ายๆว่า พูดภาษาชาวบ้านว่าเราว่าปั้นตัวเลขขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นว่าไปกีดกันสินค้าเขา เหล่านี้ต้องไปบอกให้เขารับทราบด้วยว่าจริงๆข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง อีกเรื่องเนี่ยนะครับเราในกลายไปอยู่ สงครามเซมิคอนดักเตอร์ของเขาอะสงคราม เอ ไอ โดยปริยายเนี่ยอันนี้เรามาเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
แล้วก็ที่หลายท่านในประเทศไทยก็คิดว่าอย่างน้อย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ่ออย่างมาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมผมใช้คำว่าเผลอๆอย่างน้อย
ค่ะ
สามสิบหก นะ อาจจะมากกว่า
อืม
สามสิบ เพราะว่าเพราะว่าในสิ่งสามประเด็นที่ผมพูดถึงเนี่ย มันก็มีกลุ่มเอ่อมันก็มีโอกาสที่ทรัมป์จะตั้งกำแพงภาษีขึ้น
ครับ
ในกรณีของ เอ ไอ เนี่ยทรัมป์บอกชัดเจนนะไอ้เรื่องนี้เป็นข้อห้ามแล้วเดี๋ยวเขาจะจะออกเป็นกฎระเบียบข้อกำหนด แล้วก็ประเทศไทยก็ถูกเป็นประเทศที่ถูกเฝ้ามอง เป็นพิเศษขณะนี้จากกรณีของเซมิคอนดักเตอร์หรือตัวชิปเนี่ย
อืม
อาจจะอาจจะนะ ลดสถานะจาก ประเทศทั่วๆไป กลายเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยง
อืม
อือหือ
อันนี้ผมคิดว่าเราทำไปทั้งสอง
ค่ะ
แล้วแล้วก็โอกาสมันจะมีไหมในยี่สิบวันเนี่ย โอกาสมันมีแต่มันก็ยากเพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายในยี่สิบวัน
ครับ
อืม
ยากยังไงวันนี้ญี่ปุ่นก็เสนอเข้าไป วันนี้เกาหลีใต้ก็เสนอมาเลเซียอินโดนีเซียก็เสนอเข้าไปหมดเลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเพื่อจะไม่ให้เจอภาษีเดือนเมษาที่สูง
อืม
เพราะนั้นก็สหรัฐก็จะเปรียบเทียบนะ ใครให้ข้อเสนอเขาดีที่สุดเอ๊ะคนนี้ลดได้ sector นี้ทำไมคุณลดได้ไหม อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจยากของเราไปอีกขั้นหนึ่งในการเจรจา
อืม
ค่ะ
สำหรับผมคิดว่า คิดว่ายากนะ
โอ้เพราะ
ครับ
คิดว่ายากแต่ว่า
ฉะนั้นนั่นหมายหมายความว่า
ก็ใจช่วยทำเต็มที่เอาช่วยช่วยทีมไทยแลนด์ให้ทำงานเต็มที่ครับเป็นกำลังใจให้
ค่ะนั่นหมายความว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เป็นตัวเลขในใจของรัฐมนตรีพิชัยก็น่าจะเป็นไปได้ยากเรียนถามอาจารย์ต่อไปด้วยค่ะว่าในสิ่งที่ต้องบอกว่าคู่ค้าของเราไม่ได้มีแต่สหรัฐจีนก็เป็นคู่ค้าสำคัญของเราแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้จีนก็มา take action ว่าใครโดดเดี่ยวจีนทอดทิ้งจีนไปซบสหรัฐเกินไปเขาก็จะมีมาตรการตอบโต้ด้วยสถานการณ์แบบนี้ไทยต้องวาง position ยังไงคะอาจารย์
อันนี้อันนี้เป็นอีกอีกอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การการเจรจาหรือการทำข้อเสนอของเรายากขึ้นไปอีก ช่วงท้ายๆช่วงโค้งสุดท้ายมันก็ยิ่งยากขึ้น ตำแหน่งของเราผมคิดว่า จะวางตำแหน่งยังไง ผมคิดว่าถ้าถ้าเป็นกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ ยอมรับไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไป
อืม
แล้วก็ประคับประคองไม่ให้มันเกินไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ บวก จากปัจจัยและเหตุผลต่างๆที่ผมได้พูดไปแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเพิ่มไป อันนี้เขายังเขาเขาเล็งสินค้าไว้หลายตัวนะครับ ที่จะขึ้นภาษีรายสินค้า คือ step ต่อไปเนี่ยจะเป็นขึ้นการขึ้นภาษีรายสินค้า
อืม
อือฮึ
เช่นกลุ่มที่จะขึ้นก็จะเป็นกลุ่ม ยาผลิตภัณฑ์ไม้ อันนี้ที่ที่เขาเล็งไว้ที่จะขึ้นภาษีที่อยู่ในแผนเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรที่มันผิดพลาดประการใดเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอเป็นรายสินค้าต่อไป เพราะฉะนั้นเราตำแหน่งเราคือเท่าไหร่ก็ก็ต้องรักษา ถ้าเป็นกรณีเลวร้ายสุดก็ไม่ให้มันมากไปกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ต้องการก็คือว่าก็ทำยังไงที่ให้ต่ำกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวางตำแหน่งยังไง ถ้ามันเกินไปมากกว่านี้เนี่ย มันก็กระทบทั้งภาคการผลิตในประเทศไทย
ค่ะ
มันก็กระทบต่อการค้าการขายกับประเทศคู่ค้าอย่างประเทศจีน ซึ่งก็สำคัญเหมือนกัน แล้วก็เป็นตลาดอันดับสอง
อืม
มันเต็มที่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ผมคิดว่าถือว่าได้ทำดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่า
อาจารย์อาจารย์คะค่ะค่ะเรียนถามอาจารย์แบบนี้ค่ะ
มันก็ ครับ
ก่อนหน้าก่อนหน้านี้เคยมีการวิเคราะห์ว่าตัวเลขที่ทรัมป์ประกาศมาตั้งแต่สองเมษายนแล้วก็หลายประเทศก็ยังยืนยันตัวเลขอาจจะบวกลบกว่าเดิมแค่นิดหน่อยนะคะผลร้ายที่มันจะไปกระทบกับเศรษฐกิจหรือว่า
อ่า
supply chain เนี่ยมันจะกระทบกับสหรัฐเองมันอาจจะเป็นการทุบไว้ก่อนแต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันจะไม่เกิดการเก็บแบบนั้นณวันนี้อาจารย์ยังมีมุมมองอย่างไรต่อเรื่องนี้คะ
หมายถึงเศรษฐกิจสหรัฐใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเกิดเก็บแบบนี้ทุกประเทศ
คือสหรัฐ คนคนคนถามว่าเอ๊ะสหรัฐทำแบบนี้ไปทำไมหนึ่งหนึ่งนะครับเขาได้ภาษีรายได้จากภาษีนำเข้า
อืม
เขาได้จากภาษีนำเข้าคนประชาชนเขาเดือดร้อนก็จริงแต่สหรัฐอเมริกาออกกฎหมาย One Big Beautiful Bill
ครับ
ที่ทรัมป์เพิ่งลงนามไปไอ้กฎหมายฉบับนั้นเป็นกฎหมายที่ลดภาษีนิติบุคคลลดภาษีรายได้ส่วนบุคคลของคนอเมริกาเพราะนั้นภาระค่าใช้จ่ายในด้านภาษีของคนอเมริกาก็ถูกชดเชยจากที่ราคาสินค้าในประเทศเขาสูงขึ้นเขาได้ภาษีนำเข้ามาไปโปะภาษีรายได้จากบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลที่หายไปมันก็เจ้ากันไป
อืม
นะครับเพราะนั้นก็เศรษฐกิจเขาเขาก็ยังเดินต่อได้แต่สำหรับแล้วสินค้าที่เข้าไปกลุ่มที่จะได้ประโยชน์ก็ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยส้มเนี่ยหล่นไปตกอยู่ที่เวียดนามนะ
อืม ครับ
ในสองเรื่องก็คือสินค้าที่เวียดนามจะส่งไปขายสหรัฐทำไปทำมาณวันนี้เนี่ยภาษีเวียดนามเผลอๆต่ำที่สุดในในประเทศอาเซียนขณะนี้
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นก็เวียดนามก็สามารถส่งไปขายระเบิดระเบ้อใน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 ตลาดอเมริกาแน่นอนอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยทุนต่างชาติหรือ เอฟ ดี ไอ ที่เราพูดกันนี่นะครับ ก็จะไปหันไปทุกเส้นทางเนี่ยครับถนนทุกสายวิ่งสู่ เอฟ ดี ไอ ที่เวียดนามหมดครับ
อืม
มันก็เป็น logic ง่ายๆนะครับ มาลงทุนในประเทศไทยส่งไปอเมริกาเจอ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนเวียดนามเนี่ยส่งไปแล้วเนี่ยเจอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ไปลงทุนในมาเลเซีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนในอินโดนีเซีย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นก็ต้องไปเข้าไปที่เวียดนามหมด
ครับ
เพราะนั้นในตรงนี้เนี่ย เวียดนาม คนอาจจะคิดว่าเวียดนามคุณไปตกลงแบบนั้นยังไงผมผมคิดว่าเวียดนามมีความ ละเอียดในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจเขาอาจจะสูญเสียในตรง ภาษีที่ต้องเปิดให้เขาแต่เขาได้ เอฟ ดี ไอ
อืม
เพิ่มขึ้นเขาได้ Market Share และส่วนแบ่งตลาดในอเมริกาเพิ่มขึ้นจากการที่ประเทศอื่นๆได้เจ็บตัวหมดเลย
อืม
อืม
ทำไปทำไปประมาณเวียดนามเดินต่อได้ในสถานการณ์ เศรษฐกิจ อย่างนี้ของของภาษีทรัมป์นะครับ
อืมอืมถ้าอย่างนั้นอาจารย์อัทมองว่าเวียดนามที่มีการเปิดตลาดให้กับสหรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยกลายเป็นว่าการทำแบบนั้นของเขามันคุ้มค่าแต่ในขณะเดียวกัน
อืม คุ้มค่า
ตัวสหรัฐเองเขาก็อยากจะดึง เอฟ ดี ไอ กลับไปที่สหรัฐด้วยอาจารย์มองยังไงกับการที่
อืม
ใช่
สหรัฐต้องการจะดึงการลงทุนทั้งบริษัทเอกชนเขาก็พูดถึงเหมือนกันว่าอยากให้บริษัทไทยไปลงทุนที่นู่นเดี๋ยวจะดำเนินการให้อาจารย์มองยังไงกับเรื่องนี้ครับที่สหรัฐอยากดึงการผลิตกลับไป
ครับเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ต้องการลดการขาดดุลการค้ากับเขา เหมือนที่ผมได้เสนอไอเดียว่าเป็นไปได้ไหมว่าบริษัทส่งออก ใหญ่ๆของเราที่ส่งไปอเมริกาซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมที่เราส่งออกทั้งหมดใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสินค้าอุตสาหกรรม ประเทศไทยลองไปคัดดูที่ว่า ผู้ส่งออกสินค้าเหล่านี้ สามารถที่จะไปลงทุนในอเมริกาได้หรือไม่ อันนี้ก็จะทำให้ดียังไงก็คือว่าสหรัฐก็ตอบโจทย์โดนัลด์ทรัมป์ ที่เขียนไว้ในจดหมายอยู่แล้ว ว่าต้องการ เอฟ ดี ไอ ตอบโจทย์โดนัลด์ทรัมป์ว่าเนี่ยเงินทุนก็เข้ามาประเทศคุณนะ
อืม
การจ้างงานก็เกิดขึ้นในประเทศคุณนะ
ค่ะ
ราคาสินค้าเนี่ยแทนที่คุณขึ้นคุณขึ้นภาษีแพงๆผู้ผู้บริโภคในอเมริกาก็ก็ได้ประโยชน์ ก็เหมือนที่ผมบอกว่าแล้วประเทศไทยได้อะไรประเทศไทยก็สร้าง เอส เอ็ม อี เพื่อจะเป็นห่วงโซ่การผลิตในโรงงานที่ประเทศไทยไป
ค่ะ
ตัดไปแล้วไปเลยไม่ได้นะครับต้องพ่วง เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการในประเทศไทยไปด้วย นะครับนี่คือการเจรจาที่ที่เราเราได้ไปด้วยแม้จะเสียในแง่ของเงินทุนที่ไปแต่ว่าเราก็จะได้
ค่ะ
ไปด้วยในเรื่องของห่วงโซ่การผลิตในการผลิตวัตถุดิบต่างๆเข้าไปนะครับการเจรจาแบบนี้มุมมองในการเจรจาแบบนี้มันต้องมีมีต้องคิดคิดเผื่อไปด้วย
ค่ะ
ผมคิดว่าอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปเนี่ยน่าสนใจนะ
ครับ
ลองไปเสนอ
อืม
อืม
เขาดูว่าเขาสนใจไหม
ที่จะเข้าไปลงทุน
เขามีภาคเกษตร ใช่เขามีภาคเกษตรก็จริงนะครับ แต่ภาคเกษตรของเขาเนี่ยเป็นภาคเกษตรที่ไม่ใช่เป็นเกษตรเมืองร้อน
อืม
ไม่ได้มีสินค้าเกษตรเมืองร้อน นะครับถ้าไปได้ในโมเดลนี้นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าที่จะเห็นชัดเจนก็คือว่า อย่างเช่นถุงมือยางธรรมชาติของไทยเนี่ย จะเป็นสามารถปลดล็อกในการส่งไปตลาดในอเมริกาได้เลย เพราะคนเพราะในตลาดอเมริกาเนี่ยเขามองว่าถุงมือยางธรรมชาติของไทยเนี่ยมันทำให้เขาเกิดภูมิแพ้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ช่องทางที่เราจะปลดล็อก
อืม
ไปได้เลย อีกช่องทางหนึ่งถ้าเป็นสินค้าเกษตรผมคิดว่าพวกผลไม้ต่างๆที่เรามีเนี่ย ไปทำสารสกัดออกมา ปัจจุบันเนี่ยอเมริกา อเมริกาซื้อผลไม้ซื้อสินค้าเกษตรจากประเทศต่างๆเยอะและไปทำสารสกัดออกมาขายทั่วโลก
อืม
ต่อไปนี่เราจะร่วมกับอเมริกาในการเป็นศูนย์กลางในการทำสารสกัดสารสกัดนี่คืออะไรสารสกัดนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ตอบโจทย์ของผู้สังคมผู้สูงวัย ทำงานทำเนี่ยร่วมกันมันก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันถ้าเรามีมุมมองอย่างนี้
ก็คือ ไปตั้งโรงงานในอเมริกาแล้วผลิตเหล่านี้ไปเสร็จเลยทีนี้ถามต่อค่ะอาจารย์อันนั้นเป็นมุมมองที่เราเนี่ยดีลกับทางอเมริกาแต่ถ้าตัวเลขมันจบที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เราส่งออกไปอเมริกาปีนึงเนี่ยประมาณ หกหมื่น ล้าน ถ้าตัวเลขตรงนี้มันลดลงเราต้องมีแผนสำรองไหมคะในการเปิดตลาดใหม่หรือเบนเข็มอะไรอย่างไรเพื่อมาชดเชยส่วนนี้ที่ขาดหายอาจจะขาดหายไปอะค่ะอาจารย์
แนว แนวครับถูกต้องครับแนวคิดของการเปิดตลาดใหม่หายจากตลาดนี้เนี่ยก็พูดกันมานานนะผมก็พูดบ่อยแต่ว่าก็ยังไม่ทำไม่สำเร็จ
อืม
นะไม่สำเร็จก็เพราะว่ากิจกรรมต่างๆหรือ action ต่างๆองคาพยพทั้งหมดของเราเนี่ยทำไม่ต่อเนื่องมีจุดอ่อนเพราะนั้นก็ไปปิดจุดอ่อนนี้เป็นหนึ่งแนวทางที่จะช่วยได้
ค่ะ
นะครับแต่ประเด็นต่อไปก็คือว่า วันนี้เนี่ยสินค้าของไทยที่ส่งไปต่างประเทศเนี่ยศักยภาพในการแข่งขันมันลดลงนะ
อืม
ลดลงเรื่องอะไรครับเรื่องต้นทุนในการผลิต เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องนวัตกรรม เรื่องของในหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มเมื่อเทียบกับประเทศเวียดนามเนี่ยต่ำอันนี้ก็ต้องไปปรับโครงสร้างของการผลิตในสินค้าแบบนี้ให้ได้ และมันก็ถึงเวลาสักทีที่จะต้องทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง เราพูดกันผมมาพูดเรื่องนี้มาสิบปีสุดท้ายวันนี้ก็มาเจอและผมคิดว่าจะต้องเจอกันอีกในอนาคตถ้าเราไม่ปรับ โครงสร้างทางเศรษฐกิจ
อืม
ถามว่าผลกระทบรอบนี้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะไหม ผมประเมินเร็วๆนะครับจะหายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกหมื่นสามพัน หกหมื่นสามพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่เราส่งไปในปี สองพันยี่สิบสี่ หายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกิดการ ว่างงานนะแต่นี่ตัวเลขทั้งปีนะเพราะนั้นท่านผู้ฟังก็อาจจะไปหารด้วยสิบสอง จะว่างงานทั้งในภาคเกษตรและอุตสาหกรรมหนึ่งล้านคน
อืม
ในตัวเลข สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
มูลค่าการผลิตของภาคเกษตรและอุตสาหกรรมจะหายไป หนึ่งล้านล้านบาท
ครับ
หนึ่งแสนบาทเนี่ยมูลค่าการผลิตภาคเกษตรจะหายไปหนึ่งแสนล้านบาท ภาคอุตสาหกรรมนี่จะหายไปประมาณสักเก้าแสนล้านบาท
อืม
ส่งออกก็จะหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลข หกหมื่น หกหมื่นสามพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ไปลองเอาคูณเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณเข้าไป แต่นั้นเป็นตัวเลขทั้งปีท่านก็ไปหารสิบสอง ว่าแต่ละเดือนเนี่ยจะหายไปเท่าไหร่ถ้าผมจำไม่ผิดแต่ละเดือนก็จะหายประมาณสัก แปดพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะส่งออกอะ
อืม อืม
เหรียญนะไม่ใช่บาทแปดพันล้านเหรียญ
ครับ
เพราะนั้นในสี่สี่ห้ายี่สิบก็ประมาณก็เกือบสามหมื่นสี่หมื่นล้านบาทเหมือนกันนะในช่วงก่อนจะถึงสิ้นปีนี้นะครับที่จะหายไป
ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ไปกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายได้ของคนไทยลดลงสิ่งที่จะตามมาก็คือหนี้ครัวเรือนหนี้หนี้ครัวเรือนจะเพิ่มตัวเลขพวกนี้จะจะเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนครับ
อืม อืม นะ
ครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็น
ในอีกห้าเดือนข้างหน้าครับ
ครับ นี่ก็เป็นความท้าทายที่ทางด้านอาจารย์อัทประเมินเอาไว้หากว่าเราโดนเก็บ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีความคืบหน้าต่อจากนี้นะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามทีมไทยแลนด์และเป็นกำลังใจให้ต่อไป
ครับ
วันนี้ขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรอัทธ์พิศาลวานิชนะครับ
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศ และอาเซียนที่ให้เวลากับรายการTHANTALKของเรานะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับน้องทั้งสองครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชัดเจนนะคะ ฟังไปก็เครียดตามกังวลตาม
ตกใจนะครับ
อันนี้เรื่องจริงประมาณ
อืม
ห้า เดือนนี่เห็นผลเลยนะคะว่าการจ้างงานจะลดลง
ครับ
แล้วก็มูลค่าการส่งออกลดลง ส่งผลมาต่อภาคการผลิตด้วยนั่นเองค่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ